สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีธนู ทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม หรือ 16 ถึง 31 สิงหาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันเลยนะคะโดยภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาและชาวราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกที่สำคัญเป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีกับดวงชะตานะคะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตเตือนท่านนะคะก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องการงานของท่านนั่นเองนะคะคลิปนี้จะบอกทุกเรื่องนะคะแต่ก่อนที่จะไปฟังการงานขอเตือนก่อนนิดนึงเพราะว่าสำคัญมากๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านนั้นจะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะการตัดสินใจจะต้องผ่านการคิดและทบทวนดีแล้วเท่านั้นค่อยตัดสินใจต่อมาให้ท่านนั้นใจเย็นๆอย่าหัวร้อนเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะมีใครบางคนทำให้ท่านหงุดหงิดหัวร้อนนะคะเป็นช่วงที่ท่านถ้าอารมณ์ขึ้นนี่ใครก็เอาไม่อยู่นะคะฉะนั้นใจเย็นๆอย่าใจร้อนวู่วามนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะเกิดความเดือดร้อน อย่าคิดเร็วทำเร็วในช่วงระยะเวลานี้จะเกิดผลเสียกับท่านเสียหลายด้านเสียทรัพย์สินเงินทองเสียชื่อเสียงนะคะบางท่านนี่เสียงานดีๆไปเลยนะฉะนั้นอย่าใจร้อนวู่วามและให้มีสติในการตัดสินใจนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เรามาพูดถึงการงานของท่านต่อนะคะการงานของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมถือว่าดีขึ้นจริงๆนะคะท่านจะสังเกตได้เลยว่างานของท่านนั้นดีขึ้นปัญหาก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆและที่สำคัญงานราบรื่นและสามารถคาดหวังได้หากท่านนะคะขยันขนขวายในช่วงระยะเวลานี้และอยากจะหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้นอยากมีงานพิเศษอยากหาอาชีพเสริมที่2ที่3ถ้าท่านไม่อยู่เฉยๆท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มนะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นสติปัญญาเปิดและเฉลียวฉลาดไอเดียใหม่ๆจะเข้ามาและมักจะเป็นไอเดียที่จะก่อเกิดผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทองและงานดีๆให้กับท่านและหากท่านนั้น ตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ ลงมือทำได้เลย และให้ทำให้เต็มที่เพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้โอกาสใหม่ๆด้านการงานจะเข้ามาหาท่าน เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะให้การสนับสนุนส่งเสริมและผลักดันท่านท่านจะมีคนคอยหนุนหลังนะคะจะมีคนคอย support หนุนหลัง ในขณะเดียวกันในช่วงระยะเวลานี้มีคนแอบมองและแอบจ้องท่านอยู่นะคะจ้องทั้งในทางที่ดีจ้องทั้งในทางที่ไม่ดีฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านตั้งใจทำงานให้เต็มที่ให้เต็มที่นะคะเรียกได้ว่าขยันให้มาก พูดให้น้อยลงเถียงให้น้อยลงอย่าเถียงผู้หลักผู้ใหญ่ หากมีงานในมือในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามโดยเฉพาะงานที่สำคัญมากๆให้ท่านนั้นรีบเคลียร์ให้จบส่งงานให้ไวนะคะแต่ท่านจะต้องเช็คให้ดีๆนะก่อนส่งงาน ช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านยิ่งขยันบอกเลยว่าจะส่งผลดีต่อตัวท่านในหลายๆด้านเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้สิ่งที่ท่านทำไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามจะไม่มีคำว่าเสียแรงเปล่าคนเห็นคุณค่าผลงานโดดเด่นผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะส่งเสริมท่านไม่ได้พูดลอยๆนะในช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่จับจ้องท่านอยู่นะคะฉะนั้น ห้ามขาดลามาสายนะคะผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายให้ทำอะไรให้รับทำและไม่ต้องเถียงห้ามทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องขยันขยันเข้าไว้ช่วงนี้ดวงชะตาของท่านกลับมาเด่นอีกครั้งและเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆพยายามกอบโกยผลประโยชน์เอาไว้ให้มากๆนะคะให้ท่านนั้นทำงานให้เต็มที่ค่ะ เพราะท่านจะมีโชคมีลาภงานจะนำสิ่งดีๆมาให้ท่านในเวลาต่อมาช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านทำดีจะได้ดีหากทำไม่ดีจะเดือดร้อนทันทีที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านติดขัดมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าการเงินท่านจะแก้ไขได้ไวมากแม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านนั้นไว้ใจ ก็จะสำเร็จแต่ก็ต้องทำใจรอเอาไว้นิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะยุ่งมีดวงได้ทำงานแทรกงานมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาด้วยฉะนั้นขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆงานล้นมือเลยละช่วงนี้เช็คให้ดีๆนะคะก่อนที่ท่านจะส่งงานเช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยส่งงานค่อยส่งเอกสารและที่สำคัญขอเตือนในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านใช้วิธีจดบันทึกนะคะอย่าใช้แค่เพียงความจำเพียงอย่างเดียวการทำงานจะประมาทไม่ได้เลยนะคะอย่าคิดว่านี่คืองานประจำที่ท่านทำอยู่อุ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เอาค่ะเช็คสักนิดก่อนที่ท่านจะส่งงานให้ละเอียดรอบคอบนะคะสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้สัมผัสและโดดเด่นมากๆในช่วงระยะเวลานี้เด่นจริงๆนะคะท่านจะได้แก้ไขกับปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาดแต่ว่าโดยภาพรวมงานเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ทุกๆปัญหาที่มีเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ท่านเอาอยู่ค่ะสำหรับการเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะการเงินไม่น่าเป็นห่วงเรียกได้ว่าอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้นะคะหากท่านกำลังเครียดและกำลังกลุ้มกลัวจะไม่มีเงินใช้จ่ายขอบอกให้ท่านนั้นคลายความวิตกกังวลใจตรงนี้เลยนะคะการเงินจะมีให้ใช้จ่ายรายจ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายปกติที่ท่านใช้จ่ายเป็นประจำรายจ่ายภายในครอบครัวจะจุกจิกน้อยสิ่งของบางอย่างไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาอยู่บ้างนะคะแต่ท่านจะมีเงินใช้จ่ายท่านจะหมดเงินไปกับการเปย์คนที่ท่านรักและเคารพมากกว่านะคะรายจ่ายเป็นรายจ่าย จุกจิกเล็กๆน้อยๆยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจ่ายทีละ จ่ายเงินก้อนไม่มี ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะสังเกตได้ว่าท่านไม่ค่อยเครียดด้านการเงิน ถึงจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายเข้ามาก็จริงท่านก็จะสามารถรับมือได้ นะคะในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าหมุนเงินได้ค่ะท่านจะมีเงินให้ใช้จ่าย อย่างต่อเนื่องที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้คนในครอบครัวก็จะเห็นอกเห็นใจท่านนะคะบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินจากการพูดคุยตกลงเจรจาต่อรองผลประโยชน์นะคะถึงแม้ว่าในช่วงระยะเวลานี้การพูดคุยในบางเรื่องท่านอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพูดคุยหรือว่าจะต้องรอคอยคำตอบอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วก็ถือว่าพูดคุยแล้วสำเร็จมีโชคมีลาภนะคะและการ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะขอให้ท่าน ไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามให้ท่านนั้นมีความชัดเจนในคำพูดคำพูดคำจาจะต้อง พูดคุยให้ชัดเจนนะคะและอย่าได้ไว้ใจใครหากมีใครมารับปากกับท่านอะไรก็ตามขอให้ท่านระมัดระวังคนที่ไม่มีสัจจะวาจาคนที่ไม่ รักษาคำพูดให้ท่านระมัดระวังการนัดหมายต่างๆจะมีการเล็ดเลื่อนล่าช้านะคะในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านนั้นหาวิธีท่านจะทำยังไงก็ได้เพื่อที่ว่าคนที่นัดว่าจะทำให้ไอ้นู่นไอ้นี่ให้กับท่านจะคืนเงินอะไรก็ตามให้ท่านหาวิธี มัดเขาไว้แน่นๆเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ผิดนัดผิดคำพูดนั่นเองนะคะ การเงินไม่น่าเป็นห่วงหมุนเงินได้ในช่วงระยะเวลานี้สำหรับท่านใดถามว่าหากอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าเสี่ยงลงทุนล่ะเสี่ยงได้ไหมแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าจะเสี่ยงลงทุนนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบเสี่ยงต่างๆในช่วงระยะเวลานี้เสี่ยงให้น้อยลงนะคะเพราะว่าโชคลาภของท่าน จะมาจากงานหรือว่าจะมาจากการที่ว่าท่านนั้นลงมือทำมากกว่านะคะมาที่ความรักของท่านกันบ้างโอ้โหคนโสดในช่วงระยะเวลานี้อุ้ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เลยทีเดียวนะคะเป็นช่วงที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแต่ขึ้นอยู่กับว่าท่านนั้นจะถูกชะตาอยากจะพูดคุยกับเขาด้วยหรือไม่เท่านั้นเองจะเปิดโอกาสให้เขาได้เข้าหาท่านไหมเท่านั้นเองนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วชีวิตคู่เป็นช่วงที่ราบรื่น ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ค่อยมีเรื่องงอนกันมากเหมือนช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะและที่สำคัญเป็นช่วงที่สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ด้วย มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายเล็กๆน้อยๆและมักมีอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะเจ็บตามข้อแขนข้อศอกเอวบ่าไหล่ปวดหัวนะคะไม่ระวังไมเกรนกำเริบฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะอย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวแล้วทีนี้ก็มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างในช่วงระยะเวลานี้หากท่านสะดวกที่จะทำบุญนะคะท่านอยากทำบุญในรูปแบบใดสามารถทำได้เลยค่ะเพราะว่าการทำบุญนั้นขึ้นอยู่ที่ความตั้งใจของท่านมากกว่านะคะและมากน้อยไม่เป็นไรเลยค่ะขึ้นอยู่ที่การที่ว่าท่านตั้งใจที่จะทำมากกว่านะคะทำได้เลยค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้โดยภาพรวมนะคะท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆก็คือว่า2เรื่องหนึ่งก็คือว่าการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ให้ระมัดระวังคน รับปากแล้วไม่ทำตามที่รับปากระวังคนไม่มีสัจจะวาจาให้มากๆนะคะ2การเงินค่อนข้างที่จะอยู่ในจังหวะที่ดีถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งไม่ถึงขั้นเงินขาดมืออย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าโชคลาภเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะสำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทั้งหลายขอย้ำนะคะข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ มีโชคมีลาภนะคะหากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนาค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ